สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ถ้าหากใครหาตัวของสาย minion อยู่ในตอนนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่า Path of Exile 2 เนี่ยเวอร์ชัน0.4 เนี่ยนะ ก็มีตัวของสาย minion ใหม่ อย่างตัวของ Sorcerer นะครับ ที่เป็น Ascendant ใหม่นะครับ ตัวของ Disciple of Varashta นั่นเองนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นคลาสใหม่นะครับ คลาสนี้เนี่ยก็จะมุ่งเน้นไปที่การใช้งานของพวกจินนั่นเอง ซึ่งจินเนี่ยนะก็จะมีทั้งหมด 3 ธาตุนะครับผมได้แก่ธาตุไฟ ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินหรือเป็น sand นั่นเองนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถมากมายหลากหลาย แล้วก็มี skill เพิ่มเติมของแต่ละสายด้วยนั่นเองนะครับผม โอเค ตัวของมันเป็นยังไงมันวันนี้เรามาดูกันครับ Disciple of Varashta เนี่ยก็จะมีวิธีการเล่นหลากหลายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมในทางด้านของ minion หรือไม่ก็ caster ไปเลยนะครับผม ซึ่งพื้นเพทั้งหมดเนี่ยจะใช้จินนะครับในการ support นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจินไฟ ซึ่งจะทำการโจมตีเพิ่มเติมด้วยการปรากฏตัวขึ้นมา แล้วก็ฟันมอนเป็นหมู่นะครับในวงกว้าง ซึ่งจะเป็น damage แถมนะครับ แล้วก็ค่อนข้างรุนแรงซะด้วยนะ มี cooldown เล็กน้อย 4 วินาทีนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวของจินน้ำที่จะ support ไปด้านทาง caster การฟื้น mana ต่างๆ นั่นเองนะครับผมทำให้sustain ของตัวของสายนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีมากเลยนั่นเองแล้วก็เป็นตัวของ Sorcerer ที่ถึกมากๆเลย เพราะว่า Ascendant ของเขาเนี่ยก็สามารถอัพตัวของ Energy Shield ได้เยอะมากๆนั่นเองครับผม รวมไปถึงจินสุดท้ายคือจิน sand หรือจินดินเนี่ยนะก็จะมีความสามารถในการลด Critical Weakness ของศัตรูได้ด้วยนั่นเอง แล้วก็มีความสามารถในการทำ damage crit ที่รุนแรงนั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตัวของ Disciple of Varashta เนี่ยก็สามารถเล่นได้เลยรูปแบบเลยนั่นเองนะครับผม ในคลิปนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ minion เท่านั้นเองนะที่จะนำเสนอในวันนี้ครับ โอเค build ประมาณไหน gameplay เนี่ยก็กำลังดูอยู่นะครับผมก็ต้องบอกว่า gameplay นั้นเล่นง่ายมากครับในแบบ minion นะ เพราะว่าเราก็เป็น Sorcerer นะครับที่มี Energy Shield สูง แล้วก็หลบอยู่หลัง minion มากมายมหาศาลนะครับเราพร้อมกับ debuff มากมาย แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด weakness ทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Elemental ตัวของเกราะต่างๆ แล้วก็ตัวของด้าน Critical Shield นะครับ ก็สามารถลดลงได้ด้วย skill หลักๆของสาย Sorcerer นั่นเองนะครับผม โอเค เพราะฉะนั้น playstyle นั้นค่อนข้างจะแข็งแกร่งรุนแรงแล้วก็ปลอดภัยมากๆนั่นเองนะครับผม ต่อมาก็เป็นตัวของ Support Gem ต่างๆนะครับ Support Gem เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวจินนะครับ ทั้งไฟทั้ง sand เนี่ยสามารถใช้ตัวของ minion ได้เลยนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นตัวของ Master เนี่ยก็สามารถใส่ได้นะ Support Minion เนี่ยตัวนี้ทำ damage เพิ่มตามจำนวนของ minion ที่เราควบคุมต่างกันนั่นเองนะครับผม ซึ่งเราเนี่ยจะใช้ตัว minion เกือบทุกชื่อเลยนะครับผมเยอะมากๆ summon อย่างละหนึ่งนะครับ เน้นที่ cleric นั่นเองนะ แล้วก็ตัวของเลเวอร์เนี่ยทำ damage ได้ดีก็เอามาเยอะหน่อยนั่นเองนะครับผม อันนี้ตามค่าสปิริตนะ เรามีสปิริตเท่าไหร่ก็ใช้ได้เลยนั่นเองนะครับผม โอเค ถ้างั้นเราอธิบายก่อนว่าตัวของจินเนี่ยทั้งสองธาตุนะครับผม จะเป็นนับเป็น minion แล้วตัวของมันเนี่ยก็สามารถใส่ตัว Support Gem ที่ Support Minion ได้ด้วยนั่นเองนะครับผม อะไรพวกนี้ก็สามารถใส่ได้เนาะ แล้วก็ตัวของ ค่า Critical ต่างๆที่ minion ทำได้ Djinn ก็ได้เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับผม Support Gem ใส่ยังไงบ้างนั้นก็เดี๋ยวไปดูใน description ได้นะครับ เดี๋ยวจะมี max roll ให้นะ โอเค แต่เอาเป็นว่าตัวของ minion แต่ละตัวเนี่ย ก็จะทำหน้าที่ต่างกันอยู่หลายตัวเพื่อทำให้มีชื่อหลายชื่อนะครับ จะได้ใช้ตัว Master ได้ดี แล้วก็ตัวของ Cleric เนี่ยก็ทำให้ตัวของ minion ต่างๆเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนะครับผม Force Mage ทำ damage ได้ดี Sniper ทำ damage ได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวของArsonist เนี่ยตัวนี้ก็ทำ damage ได้ดีมากๆเลย โดยเฉพาะคู่กับตัว Sniper นะครับ ยิ่งดีเลยนั่นเองนะ โอเค ที่เหลือก็อยู่เพื่อเอาชื่อนะครับ แล้วก็ damage พอได้อยู่เนาะ มีตัว pinpoint อะไรนิดหน่อยด้วยนะครับผม แล้วก็ตัว Frost Bomb Frost Bomb ก็ใช้วางนะครับผมเพื่อลดค่า resist ต่างๆ ของ ทำให้โดน Element Exposure เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ Elemental Weakness ก็ลดค่า Resistance ของธาตุต่างๆ ที่บอสจะโดนนั่นเอง ในการเคลียร์ map เนี่ย เราก็จะใช้จริงๆก็เดินไปเดินมาแล้วใช้ command อยู่ 2 ตัวเนาะ ก็จะมีตัวของ Brutality แล้วก็ Deception นะครับผม ตัวของ Brutality เนี่ยก็จะเป็นการวางมีด ลงมา แล้วก็เคลียร์มอนเป็นวงกว้างนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวของ Deception เนี่ยก็จะเป็นระเบิดนะครับผม ใช้ในการเคลียร์ map ได้ด้วยนั่นเองนะครับผม แต่ว่าเท่าที่สังเกตดูนะในการวางตัวของ Deception เนี่ยจะมีต่างกันนิดนึง คือถ้าเราวาง 1 ครั้งแล้ววางครั้งที่ 2 เนี่ย <coughs> มันก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นด้วยอีก 50% นะครับ อันนี้ก็ให้รู้เอาไว้ว่าเราจะต้องวางกันแบบทะแยงนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ใช้ในการทำ damage ใส่บอสได้ด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัว trap เนี่ยวางแล้วก็ ให้ monster ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ให้ monster เนี่ยวิ่งเข้าหา trap นะครับ แล้วก็จะกลายเป็นเสาไฟนั่นเอง ส่วน minion ก็ทำ damage เก็บที่เหลือนั่นเองครับ ยิบย่อยนั่นเอง มาดูในฝั่งของ item นะครับ item เนี่ยก็จะเป็นสายตัวของ Minion Energy Shield นะครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือตัวของ Scepter นะครับ Scepter เนี่ยจะทำให้เรามีตัวของ Skeletal Warrior Minion เพิ่มด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวของ Scepter เนี่ยจะให้ Spirit เยอะนะให้ถึง 130 เลย แล้วก็ตัวของ Enchant ที่เราควรหาเนี่ยควรใส่ใจก็คือตัวของ Spirit Percent นะครับผม แล้วก็ตัวของ Level All Minion Skill นั่นเองนะครับผมสูงสุด 5 เลย แต่ว่าผมหาได้ 4 นะครับผมตอนนี้ แล้วที่เหลือคือถ้าเราได้ก็ดีนะ ก็จะเป็นตัวของ Increase Damage แล้วก็ตัวของ Critical Hit Chance นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า ทุกอย่างที่บวกให้กับ minion นะครับ ก็จะไปบวกให้กับตัวของ skill ที่เป็น Djinn ด้วยนั่นเองนะครับผม อย่างตัวของ Djinn Sand หรือ Djinn Fire ตัวนี้ก็จะเพิ่ม damage ด้วยจากตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวของไอดอลที่เราใส่เข้าไปเนี่ยก็จะใช้ตัวของ Primate Idol ซึ่งก็เพิ่ม damage ตัวของ minion ต่างๆ เราอีก 30%นั่นเองนะครับผม ไปชิ้นอื่นนะครับที่จะเป็นตัวของ minion level ก่อนนะครับ ก็แนะนำตัวของหมวกนะครับ ให้เน้นตัวที่ Energy Shield แล้วก็ตัวของ Minion All Skill นะครับ อีก 2 นั่นเอง แล้วก็ที่เหลือค่า Resist อะไรตามใจชอบเลยนั่นเองนะครับผม Energy Shield ก็มีผลเยอะใน build นี้นั่นเอง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะอันนี้นะ มาตัวของโฟกัสนะครับ สามารถหา All Minion Skill ได้อีก 2 ตรงนี้นะครับผม และเช่นเดียวกัน Energy Shield นะครับ แล้วก็ตัวของ Amulet นะครับ Amulet เนี่ยก็สามารถจะหาเพิ่ม All Minion Skill ได้อีก 3 ตรงนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็เพิ่ม Energy Shield นะครับ ประมาณนี้นะ ก็คือของผมจะมี 4 ที่ Scepter 2 ที่หมวก 2 ที่โฟกัส แล้วก็ 3 ที่ตัวของ Amulet นะครับ รวมแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็มีทั้งหมดถึงโห11 เลเวลนะครับผม 11 เลเวลเลย ดันให้ตัวของ minion ผมเนี่ยไปถึงเวล 29 26 เลย อันนี้อยู่ที่ตัวของ skill gem ผมเนี่ยยังไม่ได้อัปเกรดขั้นสูงสุดนั่นเองนะครับผมทำให้เลเวลยังไม่ตันนะ อันนี้เดี๋ยวผมไปเก็บเลเวลขึ้นต่อนะครับผมแล้วก็ดันต่อไปนะ อันนี้ผมยังเวลอยู่ที่ 83 อยู่เลยนั่นเองนะครับผม ที่เหลือในตัวนะครับก็จะเป็นตัวของเสื้อที่สำคัญนั่นก็คือเสื้อที่บวก Spirit แล้วก็ Energy Shield นะครับผมอย่าลืมหา Enchant ให้มี Spirit ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ Energy Shield นะครับผมรวมถึง Energy Maximum Energy Shield นี้ก็สำคัญนะ ก็จะเพิ่มตัวของ Starter ของ Energy Shield เราเนี่ยให้มากขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับผมเหมือนเดิมก็ไปตรงนี้ก็จะมี Energy Shield ที่ถุงมือ แล้วก็ตัวของรองเท้า Energy Shield เช่นเดียวกัน แล้วก็ Increase Movement Speed 30%นั่นเองนะครับผม โอเค นั่นก็คือตัวของ build ทั้งหมดนะครับ โอ้ ใช่ ลืมไป Resistance นี่ก็อย่าลืมหาขึ้นนั่นเอง ตามวิธีสะดวกเลยนะครับผม แต่ถ้าหากใครสามารถใส่ Resistance ได้เกิน 75%นะครับผม แล้วใช้สล็อตน้อยนะ โดยไม่ใช้แหวนนะ แนะนำให้หาตัวของ Ever Grabbing Ring เนี่ยมาใช้นะครับผม ซึ่งจะทำให้minion ของเราเนี่ยจะได้ Extra Chaos Damage ด้วยนั่นเองนะครับผม ทำให้ Damage ของเรานั้นแรงขึ้นอย่างมาก เป็นธาตุ Chaos นั่นเอง สำหรับ Passive Node นะครับผมเราก็จะทำการอัพตัวของ Ascendant ก่อนนะครับ แน่นอนอย่างที่บอกไป เราใช้จินไฟใช้จิน Sand นะครับ จินไฟเนี่ยก็คือเมื่อเราอัพเอาไว้เนี่ยเวลาเราใช้ Attack Skill เนี่ยจินเนี่ยจะขึ้นมาฟันดาบนะครับเป็นธาตุไฟวงกว้างนะครับ แล้วก็มี cooldown ที่ 4 วินาทีนะครับ แล้วก็แรงมากๆเลยอันนี้ก็เป็น damage ฟรีของเรานั่นเองนะ แล้วต่อมาก็เป็นตัวของราชัน trap ตัวนี้นะครับ ก็จะวางตรงพื้น trap เอาไว้ทำให้ตัวของศัตรูเนี่ยที่มาเหยียบนะครับ จะติดไฟนะครับ แล้วก็เป็นพายุไฟแรงมากๆ แล้วก็วงกว้างมากๆนั่นเองนะครับผมใช้เคลียร์ minion ได้ดีมากๆเลยนะ ถัดมาก็เป็นจิน Sand ตัวนี้เนี่ยก็จะได้ skill ตัวของ Train อันนี้ใช้ในการปา weakness ลงมานะครับทำให้ตัวของศัตรูเนี่ยติด critical weakness ทำให้โดน cri ง่ายขึ้นนะครับ ก็ดีเลยเพราะเราจะได้ทำการทำ critical ได้จาก minion ของเรานั่นเอง ซึ่งเราทำค่า cri ได้ค่อนข้างยากนะ ตัวนี้ก็คือช่วยได้เยอะเลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัว Calaria Deception นะครับผม Calaria Deception เนี่ยก็จะเป็น skill ที่ทำเป็นระเบิดนั่นเอง ระเบิดเนี่ยอยู่ได้3 stack สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เวลาเราระเบิดรัวๆลงไปเนี่ย ครั้งถัดมาที่โดนเนี่ยจะโดนแรงขึ้นอีก 50%นั่นเองนะครับผมทำให้ตัวของเนี้ยใช้ในการ burst boss ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ด้วยความเป็น3 stack นะครับ แล้วก็2 stack ของมีดเนี่ยสามารถใช้เคลียร์ map ได้ดีนั่นเองนะสอง skill ก็ใช้ในการเคลียร์ map นะครับผม โอเค แล้วก็กิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวของ Energy Shield นั่นเอง อัพไว้เพิ่ม Energy Shield นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราในการฟื้นฟู แล้วก็ลด delay ในการ recharge ของ Energy Shield ทำให้ recharge ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็จะมีตัวของ 60%จาก Energy Shield ของเราเนี่ย จะไปบวกให้ค่า Armor แล้วก็ Armor เนี้ยจะลด Damage Physical ที่เข้ามาด้วยนั่นเองนะครับผม ที่เหลือเป็น node Minion แล้วก็ Energy Shield นั่นเองนะครับผม คอนเซปต์ง่ายๆ อันไหนมี Energy Shield อันไหนมี Threshold ที่ขึ้นจาก Energy Shield หรือว่า Minion เนี่ย ก็คือน่าสนใจน่าอัพหมดเลยนะครับ กิ่งที่น่าสนใจก็คือกิ่งนี้ครับผมไล่ขึ้นมา Energy Shield เพิ่มขึ้นนะครับผมตรงนี้มี Energy Shield มากขึ้น แล้วก็ Stun Threshold Alignment Threshold เพิ่มจากตัวของ Energy Shield นั่นเองนะครับผม แล้วก็ตรงนี้มี Recharge Rate Faster Recharge นะครับผม ตรงนี้ก็มี Maximum นะครับ มี Mending ด้วยตัวของ Depending Shield นะครับ Rapid Recharge แล้วก็ตัวของ Mending เนี่ยทำให้ Energy Shield ของเราใหญ่มาก แล้วก็สามารถ Recharge ได้ โดนนิดๆหน่อยๆนี่คือไม่เป็นไรเลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวของ Minion นั้นก็จะมีตัวที่น่าสนใจคือ Relentless Fallen นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มตัว Movement Speed Attack Speed Cast Speed ต่างๆ ซึ่งก็คือทุกอย่างที่เราต้องการใช้เลยนั่นเอง เพราะว่า skill Minion ของเราเนี่ยไม่ได้เพียงแค่ร่ายอย่างเดียวหรือตีอย่างเดียวนะครับ ก็จะมี command ที่มีร่ายมี cooldown มี damage ด้วยนั่นเอง ก็ช่วยทุก skill เลยของเรา เพราะว่า Support Gem เราเนี่ย ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ตัวของ minion หมดเลยนะครับผม แล้วก็สิ่งต่างๆที่น่าอัพนะครับ อย่างเช่นตัวของ Etobicoke Incarnation Grab of Evil นะครับ At your command นะครับ อันนี้ก็ทำให้ damage จาก command ของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับ ตามจำนวนของ type ของ minion ที่เราอยู่ณตอนนี้นั่นเอง นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงมี minion หลากหลายนะครับ แล้วก็ summon มาอย่างละตัวนั่นเองนะ ก็คือมีเอาไว้เพื่อให้ตัวของ command เนี่ยแรงมากๆนั่นเองนะครับผม แล้วก็ที่น่าสนใจอีกก็คือตัวของอันพวกนี้นะ Glowing Swarm นะครับทำให้ minion skill เนี่ยใหญ่ขึ้นarea เร็วขึ้น cooldown เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ นั่นก็คือรวมถึงจินเราด้วยนั่นเอง โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวส่งให้ดูใน Mass Roll นั่นเองนะครับ สามารถไปดูได้นะครับผม แต่สิ่งที่พูดถึงแล้วจะขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้นะ สายนี้น่าสนใจมากเพราะเราเล่นสาย Energy Shield นะครับ skill ที่ดีมากๆ นั่นก็คือตัวของ Chaos Inoculation นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เลือดของเรามีเพียงแค่1เท่านั้นนะครับผม แต่ว่าเราจะไม่โดน Damage Chaos แล้ว แล้วก็ไม่ติด Bleeding ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็คือทำให้ Energy Shield นั้นคือเลือดของเราไปเลยนั่นเอง แล้วเราก็จะ recharge ออกมาได้เร็วมากๆนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นไอ้พวกตัวของขวดเลือดอย่างตัวของ Life Flask เราเนี่ย เราไม่ต้องไปเน้น Recovery เลือดมากนะครับ เราไปเพิ่มเลือดให้ minion ดีกว่านะครับผมก็กลายเป็นใช้ flask ที่มี Enchant ในการฟื้นเลือด minion นั่นเองนะครับผม เราจะได้เลี้ยงเลือด minion ไม่ให้ตายไปไหนได้ไวๆนักนะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม อ๋อ ใช่ แล้วก็เราจะลืมพูดถึง Jewel ไม่ได้นะครับ Jewel เนี่ยแนะนำให้ใส่แล้วเพิ่ม Critical Damage Chance หรือ Critical Damage ของ minion เพิ่มขึ้นนะครับ นอกนั้นก็หาอะไรที่เพิ่มเกี่ยวกับ Energy Shield ได้อย่างเช่น Energy Shield Recharge นะครับผม หรือว่าจะเป็นตัวของอันนี้ก็ได้เพิ่ม Area Effect นะครับผมของ Curse ต่างๆ นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกของ Recharge แล้วก็ Energy Shield จากตัวของ Focus นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่มุ่งเน้นไปที่ตัวของ Critical Damage แล้วก็ Critical Hit Chance จาก Minion นั่นเองนะครับผม ในการตีบอสเนี่ย เราก็แค่ใช้ตัวของ Frost Bomb นะครับ แล้วก็ Elemental Weakness นะครับ แล้วก็กดตัวของ Interminate นะครับ แล้วก็ทำการสาด skill ลงไปเลยนะครับ แต่แนะนำให้นำด้วย Djinn Sand ก่อนนะทำให้ตัวของ Critical Weakness Apply นะครับ แล้วก็กด bomb ใส่ 3 ทีนะ เลือดบอสส่วนใหญ่ก็น่าจะหายไปแล้วนะครับ ซึ่ง gameplay นั้นก็ถือว่าง่ายมากนะครับ ในตอน mapping ก็เดินไปกด skill ตาม cooldown ที่มีครับผม trap ขึ้นก็กด trap นะครับ มีมีด sand ก็ปา sand มีระเบิดก็กดระเบิดนะครับ ด้วย damage ที่มีเนี่ยค่อนข้างจะสุดยอดเลย เพราะว่าจำนวน minion ที่เราควบคุมเนี่ยมันเยอะนะ แล้วเราก็ใช้ตัวของ Master เนี่ยมาเพิ่ม damage ของจินเราด้วยนั่นเองนะครับผม ปริมาณของ minion ยิ่งเราเยอะแบบนะครับ เราก็ยิ่งตีแรงขึ้นไปด้วยนั่นเองนะ ซึ่งเราจะได้gameplay ที่smooth มากครับ เราแค่เดินนำ minion ของเราไป แล้วเราก็นั่งกดวางมีด วางระเบิด วาง trap ไปนะครับ ส่วน monster ที่เหลือเป็นเศษๆหรือกดไม่โดนเนี่ย ก็จะโดน minion ของเราจัดการเองนั่นเองนะ แล้วก็ถ้าหากเราบาดเจ็บเนี่ย Energy Shield ก็จะรอรับอยู่นั่นเอง แล้วเราค่อนข้างจะปลอดภัยมากๆนะครับ เพราะว่าใน build นี้เนี่ย Energy Shield หากหายไปสักนิดนึงเนี่ย เราก็เดินถอยนิดนึงไปหลัง minion นะครับ เราก็ฟื้นเรียบร้อยแล้วนะ โอเค ขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับ เอาไว้คลิปหน้าไว้เจอกันครับ สวัสดีครับผม